จุดที่ sniper ของฝั่งโดนัลด์ทรัมป์ยิงกลับเนี่ย เราจะพอเห็นว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ
That chart. That chart's a couple of months old, and if you want to really see something that's
นี่เห็น sniper อยู่บน หลังคาไหมคะ
take a look at what happened.
คือเป็นการปราศัยหาเสียงก่อนที่ทรัมป์จะเดินทางไป มิลวอกกี้ของวิสคอนซินเพื่อประชุมใหญ่ของพรรค ปรากฏในขณะที่กำลังพูดอยู่ขึ้นเวทีได้เพียง 10 นาทีก็เกิดเสียงปืนดังขึ้น แล้วก็มี Secret Service กระโดดขึ้นไปบนเวที ทับตัวทรัมป์ลงกับพื้น จากนั้นทรัมป์ก็จะลุกขึ้นมาแล้วเราจะเห็นหูด้านขวาของโดนัลด์ทรัมป์ โดยในเวลาดังกล่าวเนี่ยก็ มีเสียง ร้องตกอกตกใจของบรรดาผู้ที่ไปฟังการปราศัยส่วนโดนัลด์ทรัมป์ก็ชูกำปั้นขึ้นมาแล้วก็ตะโกนบอกว่า fight fight มือปืน FBI ระบุเมื่อช่วงบ่าย 3ที่ผ่านมาบอกว่าชื่อโทมัสแมทธิวครุกอายุ 20 ปีอาศัยอยู่ในเมือง พิตสเบิร์กนะคะไอ้เส้นแดงๆเนี่ยหลังคาขาวๆเนี่ย คือจุด ที่มือปืนคนนี้ใช้เป็นจุดในการยิงทรัมป์นะคะโดยใช้ปืนไรเฟิล